เปิดประสบการณ์สระผมเวียดนามที่ฟินที่สุดกับร้าน Homsleepsalon ที่มีทั้งสปาหูสปาหน้าและสระผมเวียดนามเลือกกลิ่น
ที่ เลือก
oil และแชมพูเสร็จแล้วก็ขึ้นไปข้างบนกันได้เลยบรรยากาศและการตกแต่งร้านของที่นี่นะคะ
บัน
จะให้ความรู้สึกผ่อนคลายและลดความเครียดสุดๆ เราจะมาเริ่มการเปิดต่อมกันก่อนเลยนะคะ
สุด
ด้วยเครื่องเล่นของเขาที่นี่นะคะ จะนวดศีรษะทั้งหมด 17 ขั้นตอนเลยดนตรีบำบัดที่จะช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นจะช่วยทำให้เรานะคะ
เป็น จะ
รู้สึกผ่อนคลายลดความเครียดกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและยังช่วยให้หลับสนิทมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนอกจากนี้ยังสามารถช่วยบำบัดพวกออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยด้วยนักบำบัดที่มีประสบการณ์มากกว่า
นอก
10 ปี และผลิตภัณฑ์ที่ร้าน Homsleepsalon เขาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกที่ทำจากธรรมชาติเท่านั้น เพราะฉะนั้นจะมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยหายห่วงไม่แพ้แน่นอนบอกได้เลยนะว่าที่เนี่ยเขาไม่ปล่อยให้เรานอนเฉยๆแน่นอน
เพราะ คือ
ขนาดที่แช่ม่านน้ำอยู่นะยังมานวดแขนนวดมือให้อีกบอกเลยว่าได้รับความฟินและความผ่อนคลายแบบขั้นสุด
คือด้วย
หลังจากทำเสร็จนะคะ ยิ้มรับ happy มากเขายังมีการประคบร้อนและนวดหลังให้อีกด้วยไม่ปล่อยให้หัวฟูแน่นอนเพราะมีไดร์และจัดทรงให้ที่อยากเปิดประสบการณ์การสระผมเวียดนามแบบฟินๆต้องร้านนี้เลย
และ และ ใคร